One Minute United Bryan Mbeumo คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข่าวดีสำหรับแฟนบอลปีศาจแดง Bryan Mbeumo กองหน้าฟอร์มร้อนแรง ได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นรางวัลที่สนับสนุนโดยไทเกอร์ครับ เอมเบอโมซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการรับใช้ชาติกับทีมชาติแคเมรูน สามารถเอาชนะผู้เข้าชิงอีกสองคนอย่างเลนนี่โยโร กองหลังดาวรุ่ง และมัตไทส์เดลิก เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่ง ไปได้อย่างสวยงามด้วยคะแนนโหวตจากแฟนบอลอย่างท่วมท้นผ่านแอปพลิเคชัน United การที่อดีตกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดรายนี้สามารถคว้ารางวัลนี้ได้ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เขาได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลปีศาจแดงได้อย่างรวดเร็ว และเป็นที่รักของเหล่าเรดเฟสฟูไปแล้วภายในระยะเวลาอันสั้นที่ย้ายมาร่วมทีม ไม่เพียงเท่านั้น ประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ในเกมกับเบิร์นลีย์ยังได้รับการโหวตให้เป็นประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนแรกของฤดูกาลใหม่อีกด้วย ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและน่าจดจำสำหรับเขาเลยทีเดียว